สวัสดีครับ นี่ผมเอง เอ้ย ไม่ใช่ครับ นี่ต่างหาก ผมชื่อแชมป์ครับ ตอนนี้ผมเรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่ง ผมเรียนจบสาขาวิศวะไฟฟ้า และได้เข้าทำงานบริษัทก่อสร้างเอกชนแห่งหนึ่ง นี่ผมตอนทำงานครับ รู้ไหมครับ ผมคนไหน นี่ไง ผมทำงานที่นี่มาห้าปีแล้วครับ ผมได้ตัดสินใจออกมาเลี้ยงปลาสลิดกับครอบครัว นี่เป็นบ่อปลาสลิดสิบห้าไร่ของครอบครัวผมครับ บ่อนี้ก็เป็นอีกบ่อครับจำนวนสี่ไร่ ตัวผมอะครับ มีความคิดที่จะแปรรูปปลาสลิด จึงเกิดโรงแปรรูปปลาสลิดนี้ขึ้นครับ ผมได้เริ่มก่อสร้างโรงแปรรูปปลาสลิดนี้ด้วยเงินเก็บของผมเอง ใช้เวลาก่อสร้างก็ประมาณห้าเดือนนะครับ ถึงจะเสร็จ เสร็จแล้วครับโรงแปรรูปปลาสลิดของผม